มื้อนี้ August สิไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวครับ คันบักใหญ่เลยครับ อยู่นาคุณยาย ไปเบิ่งกันนะครับ ข้างบนเนี่ยท่อเนี่ย นั่นน่ะท่อสีชมพูเนี่ยข้างบนน่ะ
โอเค
มันเป็นท่ออะไรอ่ะหนูว่าท่ออะไรอ่ะ
มันเป็นท่อเอาข้าวออก
อ๋อจริงเหรอ
จริง
อ๋อเป็นท่อที่เอาข้าวออกเหรอลูก
ใช่
โอ้โหดูสิ
เอาตัดเหม็น
ดู engine มันนะเห็นไหม
ที่ดูอยู่ตัวนี้
มันเป็นล้อแบบไหนอะลูก
ดูมันมีหมาอยู่ตอนนี้
อ๋อ
เอานี่ออกอยู่ตัวนี้ที่ทำไร
ตรงไหนลูก
ตอนอยู่ตอนจุด
ตูดมันก็เป็นไอ้นี่ glass ที่หนูว่าไม่ใช่เหรอ ฮะ ฮะ ตรง glass ตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่
เออ
เว้ย ท่อมันใหญ่มากเลย
ใช่ท่อมันใหญ่มากเลย
รถเกี่ยวท่อมันจะไปได้ไหม
ได้